สวัสดีครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ คือช่วงนี้มันมีหลายอย่างให้ต้องโฟกัสมากๆเลย ก็เลยทำให้เราหายไปพักหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็บวกกับว่าจริงๆ ปีนี้ผมซื้อรองเท้าค่อนข้างน้อยแบบน้อยมากๆเลยอะคือเรารู้สึกว่าฝั่งของ sneaker เองอะณตอนนี้มันก็ไม่ได้มีคู่ไหนที่ออกมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหของมันต้องมีอะไรขนาดนั้น ยกเว้นเจ้ารองเท้าคู่นี้เลยครับ NIID R4DICAL Pilgrim V1 สำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยตอนแรกที่เห็นทาง 425degree เขานำเข้ามาขายในบ้านแล้วนะ บอกตรงๆ เราค่อนข้างจะเฉยๆ กับมันพอสมควรเลย จนมีโอกาสได้ลองใส่แล้วก็ลองใช้งานเจ้ารองเท้าคู่นี้ดูสักพักหนึ่งนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในรองเท้าคู่โปรดที่เราใส่บ่อยที่สุดในช่วงหลังๆนี้แล้วครับ และก็น่าจะเป็นหนึ่งในรองเท้าที่อยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้ลองดูสักครั้งจริงๆครับสำหรับแบรนด์อย่าง NIID เนี่ยผมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อ หรือว่าไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อของเขามาสักเท่าไหร่ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแบรนด์อย่าง NIID เขาก็จะเน้นทำพวกอุปกรณ์ที่เป็น gadget ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเราจะพูดถึงกระเป๋าหน้าตาแบบนี้ ผมคิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นมันผ่านตากันมาบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราลองมองดูเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็พอจะเห็นเอกลักษณ์แล้วก็ DNA ความเป็นแบรนด์ NIID ออกมาจากเจ้ารองเท้าคู่นี้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยเหมือนกันทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ในเรื่องของความ functional หรือว่าในเรื่องของการใช้งานนะครับสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยก็เป็นการร่วมงานกันระหว่างแบรนด์อย่าง NIID แล้วก็ Radical Design Lab นะครับซึ่งแนวคิดหลักที่ผลักดันโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยเอาจริงๆผมมองว่ามันค่อนข้างจะ basic แล้วก็ง่ายมากๆเลย ก็คือเขาอยากทำรองเท้าที่มัน support ในเรื่องของการเดินครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยอะไรที่มันดูง่ายๆ ฟังดู basic เนี่ยมันมักจะมีความยากในตัวเองครับ เพราะว่ารองเท้าที่ support ในเรื่องของการเดินเนี่ยคือในท้องตลาดมันก็มีเยอะมากๆอยู่แล้วใช่ปะผมคิดว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยมันจะต้องมีสักรุ่นหนึ่งแหละที่ทำออกมาแล้วพูดได้อย่างเต็มปากว่ารุ่นเนี้ยฉันทำออกมาเพื่อ support ในเรื่องของการเดินโดยเฉพาะนะ ซึ่งทาง NIID เนี่ยเขาก็ต้องนำกลับไปคิดว่าเออแล้วฉันจะทำยังไงให้ตัว product ของเขาเนี่ยมันโดดเด่นกว่าสินค้าตัวอื่นที่อยู่ในท้องตลาด อันนี้คือความยากใน step แรกแล้ว แต่ว่ามันยังยากไม่พอครับ ทาง NIID กับทาง Radical เนี่ยเขามองไปไกลถึงขั้นว่าเออฉันไม่อยากให้มันแค่ support ในเรื่องของการเดินเฉยๆอะแต่อยากให้มัน support การเดินในหลากหลายรูปแบบรวมถึง activity ต่างๆ ที่อาจจะตามมาในชีวิตประจำวันด้วย เพราะว่าการเดินของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากัน คือการเดินของผมมันก็คือแค่เดินไปทำงาน เดินเที่ยวเดินเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่สำหรับบางคนเนี่ยการเดินของเขามันอาจจะเป็นการเดินทาง เดินป่า เดินเขา ซึ่งมันอาจจะมีการใช้งานที่หนักกว่า hardcore กว่าการเดินของผมก็ได้ หรือบางคนอาจจะต้องการรองเท้าที่นอกจากใส่เดินในชีวิตประจำวันได้แล้วเนี่ยอาจจะอยากได้รองเท้าที่ใส่ไปทำ activity ต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นเข้าจิมเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยให้มันจบภายในคู่เดียวได้ ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะทำรองเท้าขึ้นมาสักคู่หนึ่งเราให้มันตอบโจทย์ความต้องการเหล่านั้นนะได้ทั้งหมดเลย หรืออย่างน้อยก็ทำให้มันได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ก็เลยออกมาเป็นเจ้า Pilgrim V1 ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งคำว่า Pilgrim เนี่ยถ้าแปลภาษาอังกฤษมันก็จะแปลว่าผู้แสวงบุญเนาะหรือว่าผู้แบบเดินทางศึกษาธรรมะเผยแพร่ศาสนาอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะแปลเป็นคำว่าผู้เดินทางไกลก็ได้ ซึ่งมันก็จะ reflect แล้วก็สะท้อนออกมาเป็น character ของเจ้ารองเท้าคู่นี้ที่ support ในเรื่องของการเดิน แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นั่นเองครับ โดยทางแบรนด์เนี่ยเขามีแนวคิดหลักที่ว่ารองเท้าที่ดีนะ มันจะต้องทำให้คุณเดินได้เยอะขึ้น ดีขึ้นง่ายขึ้น โดยไม่ทำให้คุณเหนื่อยขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งด้วยแนวคิดนี้บวกกับเป้าหมายที่เขาตั้งใจจะทำให้เจ้ารองเท้าคู่นี้มันตอบโจทย์activity หลาย ๆ อย่างเนี่ยทางแบรนด์เขาเลยต้องทำการบ้านในการออกแบบแล้วก็ดีไซน์เจ้ารองเท้าคู่นี้กันแบบเยอะมาก ๆ เลยครับ เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกเขาก็จะทำให้มันออกมาดูมีความ futuristic แต่ว่ามันก็จะมีการผสมผสานความ functional แล้วก็ความเป็น techwear เข้าไปนิดนึงตาม detail ในส่วนต่างๆ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับสรีระของเจ้าคู่นี้เนี่ยเขาถูกออกแบบขึ้นมาตามหลักชีวกลศาสตร์เพื่อให้มัน support ในเรื่องของการเดิน แล้วก็ความสบายในการสวมใส่ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของเจ้ารองเท้าคู่นี้เลย ก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Dynamic Chassis ที่เขาใส่เข้ามาในตัวพื้นของเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับ โดยเขาบอกว่ามันมีวัสดุที่เป็นส่วนประกอบของเจ้าพื้นรองเท้าตัวนี้มากถึง 7 ชั้นเลยครับสำหรับ part ที่เราน่าจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นตัว midsole ของเขานั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุที่มีชื่อว่า Synergy Foam นั่นเอง โดยเขาจะแบ่ง midsole ออกเป็นทั้งหมด 2 part นะครับ ก็คือ part บริเวณชั้นบน แล้วก็ part บริเวณชั้นล่าง และทั้ง 2 part นี้เนี่ยแม้ว่าจะใช้วัสดุที่เป็น Synergy Foam เหมือนกัน แต่ว่าจะมีการจูนแล้วก็การทำ character ของตัวโฟมเนี่ยให้ออกมาแตกต่างกัน โดยตัวพื้นชั้นล่างหรือว่าตรงบริเวณส้นเท้าตรงนี้เนี่ยเขาจะทำตัวโฟมออกมาให้มันมีความนุ่มกว่านิดนึง ส่วนบริเวณหน้าเท้าเนี่ยเขาจะเป็นโฟมที่ถูกจูนมาให้มันมีความแน่น ให้มันมีความ firm เพิ่มขึ้นหน่อย เพื่อที่เวลาเราเดินแล้วก็เวลาเราจะก้าวต่อไปเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความมั่นคงแล้วก็ความมั่นใจ ซึ่งเจ้าโฟม 2 ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับ โดยมีอีกหนึ่ง part เข้ามาช่วยเป็นตัวเชื่อมก็คือ ตัวแผ่นคาร์บอนบริเวณตรงกลางเท้าตรงนี้ ซึ่งเอาจริงๆ ตอนที่ผมเห็นว่าเขาใส่แผ่นคาร์บอนเข้ามาในตัวรองเท้า ที่เน้นในเรื่องของการเดินเนี่ยผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ เพราะว่าเจ้าเทคโนโลยี carbon plate ตัวนี้เนี่ยหลักๆ แล้วเราจะเห็นได้จากรองเท้าที่เป็นรองเท้าวิ่งเนาะแล้วเป็นรองเท้าวิ่งในระดับที่ค่อนข้างสูงด้วย แต่ว่าทาง NIID กับทาง R4DICAL เนี่ยเขาก็เลือกที่จะหยิบนำเทคโนโลยีตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็มาปรับมันใหม่ดีไซน์มันใหม่ ให้มัน support ในเรื่องของการเดิน แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า Carbon Blade นั่นเองครับ ต่อมาสำหรับตัว outsole หรือว่าตัวพื้นชั้นล่างนะครับ ด้วยความที่เจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาให้มันสามารถรองรับการใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมเขาก็เลยเลือกใช้พื้นที่เป็น all terrain หรือว่า เป็นพื้นที่มีดอกยางขึ้นมาสูงๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นสายใส่ชิลใส่เดินในเมืองเหมือนผม หรือว่าจะเป็นสายใส่ลุยๆเนี่ยเจ้าคู่นี้ก็สามารถไปกับคุณผู้ชมได้ทุกที่เลยครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้ารองเท้าคู่นี้กันบ้างดีกว่า เขาก็เลือกใช้ insole ที่เป็นของ OrthoLite นะครับ ชื่อนี้เนี่ยการันตีในเรื่องความสบายอยู่แล้วนะ ตัว insole ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฟมที่หนาประมาณนึงเลยนะ แล้วก็ตัวนี้รองรับแรงกระแทกได้ดีมากๆ ซึ่งอันนี้นอกจาก insole 1คู่ที่เขาแถมมาให้ในตัวรองเท้าแล้วอะเขายังมีแถม Extra Insole มาให้เราเพิ่มอีก 1 คู่ด้วยครับสำหรับ part ต่อมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ก็คือตัวบริเวณ layer ด้านล่าง insole นั่นเองแผ่นสีดำๆตรงนี้คุณผู้ชมเห็นป่ะ ไอตัวนี้เนี่ยปกติถ้าเป็นรองเท้าคู่อื่นๆส่วนมากในตลาดหรือว่าที่ผมเคยจับมาเนี่ยเขามักจะใช้เป็นแค่ผ้าชิ้นหนึ่งครับเย็บแปะไว้คือมันเหมือนเป็นตัวกั้นระหว่าง upper กับตัว midsole ที่เขาใส่เข้ามาเฉยๆนึกออกปะแต่ว่าไอ้เจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยทางแบรนด์เขาเลือกที่จะใส่วัสดุที่เป็น super foam เข้ามาตรงบริเวณ layer ตรงนี้เลยครับคือเท้าเรากับตัว super foam เนี่ยมันใกล้กันแบบใกล้กันมากๆเลยอะแล้วก็ในส่วนของ part สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว heel stabilizer ที่เขาใส่เข้ามาตรงบริเวณส้นเท้าตรงนี้นะวัสดุจะเป็น TPU นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้กับตัวรองเท้านั่นเองเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าตัวรองเท้ามันมั่นคงดีแล้วก็ลดโอกาสในการบาดเจ็บได้ด้วย โดยจากทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทาง NIID กับทาง Radical Design Lab เนี่ยเขาพยายามที่จะใส่เต็มให้กับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้กันแบบสุดๆ และเทคโนโลยีไหนที่มีเทคโนโลยีไหนที่เขาพอจะทำได้เนี่ยเขาใส่เข้ามาในตัวรองเท้าคู่นี้ให้เราหมดเลยครับซึ่งเอาจริงๆผมก็แอบคิดว่าไอการที่เราจะใส่ทุกอย่างเข้ามาในตัวรองเท้าคู่เดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยากมาก แต่ส่วนที่ยากจริงๆเลยก็คือใส่เข้ามาแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้แต่ละ part มันสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ แล้วสามารถดึงศักยภาพ ดึงประสิทธิภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่ อันนั้นแหละเป็น part ที่ยากจริงๆ ซึ่งทาง NIID กับทาง Radical เนี่ยเขาก็แสดงให้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถทำมันได้ แล้วทำออกมาได้ดีมากๆเลยด้วย ส่วนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูบริเวณ upper ของเจ้ารองเท้าคู่นี้กันต่อเลยดีกว่าครับ วัสดุหลักที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นผ้าที่มีชื่อว่าแจ็คการ์ดนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็น feel ผ้า knit ผ้าถักนี่แหละ แต่ว่าจะมีการผสมวัสดุอื่นๆเข้าไปด้วยทำให้ character ของตัวผ้าของเขาเนี่ยมันจะมีความอยู่ทรง ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ยืดหยุ่นได้ในระดับหนึ่ง โดยนอกจากนี้ตัว upper ของเขาเนี่ยก็จะมีการทอลวดลายต่างๆ ลงไปบนตัวเนื้อผ้าเลยนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเขาทำออกมาได้สวยมากๆ ขยับมาบริเวณตรง toe box หรือว่า toe guard ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเสริมความแข็งแรงให้กับตัวรองเท้าด้วย ซึ่ง part นี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเพิ่มความมั่นคง แล้วก็ความแข็งแรงให้กับตัวรองเท้าแล้ว มันยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเท้าของเราได้ด้วยครับ เวลาเราเดินไปเตะอะไรเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเข้ามาช่วย protect หรือว่าช่วยป้องกันเท้าของเราได้อีกชั้นหนึ่งนั่นเอง รวมถึงตัวบริเวณส้นด้านหลังตรงนี้เขาก็จะมีการเสริมมาให้ด้วยเหมือนกัน ตัวเชือกคู่นี้จะมาพร้อมกับระบบที่เขาเรียกว่า snap lacing นะครับ หรือว่าก็คือเชือกแบบดึงเข้าดึงออกนั่นแหละ เวลาเราใช้งานอะตัวนี้มันแทบจะเป็นแบบรองเท้า slip on แล้วอะคือใส่ปุ๊บเราก็รูดใช่ป่ะ แล้วพอเราจะถอดหรือว่าเรากลับมาจากด้านนอกเนี่ยเราแค่ ดึงออกแล้วเราก็สามารถที่จะถอดออกมาได้เลย อันนี้คือแบบใช้งานง่ายมากๆจริงๆ ซึ่งนอกจากเรื่องความสะดวกสบายแล้วเนี่ยไอ้ระบบเชือกแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยก็คือมันจะทำให้คุณสามารถเลือกความหลวมความแน่นได้ตรงกับที่คุณต้องการได้แบบเป๊ะและก็ง่ายมากๆเลย ต่อมาในส่วนของ sock liner นะครับ ตัวนี้เขาจะใช้ผ้าที่มีชื่อว่า Lycra นะบุมาบริเวณรอบข้อเท้าเลย ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหมันดีมากจริง texture มันแบบนุ่มมากลื่นมาก แล้วก็ช่วยเพิ่มความสบายในการสวมใส่ให้กับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ได้ดีมากๆเลย ซึ่งจากทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุดของเราในวันนี้เลยครับ ก็คือไอ้เจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันใส่เดินดีจริงไหมหรือว่ามันใส่สบายจริงๆไหม อันนี้ผมอาจจะต้องแยกออกเป็น2 part นะครับ ก็คือในเรื่องของการเดินคู่นี้ผมตอบได้เลยว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่เดินดีมากๆ มากแบบมากที่สุดเลยอะแน่นอนแหละว่าไอ้เจ้ารองเท้าคู่นี้มันถูกทำออกมาเพื่อ support ในเรื่องของการเดินอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้เหมือนกัน ความรู้สึกแรกที่ผมใส่เข้าไปเลยนะ คือสูง ตัวรองเท้าเขาเนี่ยมีความสูงที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย และประกอบกับ layer ด้านในที่เขามีการใส่ super foam เข้ามา มีการใช้ insole ของ Ultralight มันก็ช่วยทำให้ distance ของเท้าเรากับพื้นเนี่ยมันห่างขึ้นมาอีก พอตัวรองเท้ามันสูงขนาดนี้เนี่ย เราสามารถที่จะคิดได้เลยว่าไอ้พวกแรงกระแทกที่มันจะขึ้นมาจากพื้นเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยถึงเท้าเรา แล้วเวลาเราเดินอ่ะ คือโดยปกติแล้วอ่ะเราก็มักจะลงบริเวณส้นเท้าก่อนนึกออกปะแล้วจังหวะที่เราลงส้นเท้าลงไปเนี่ย เราก็จะเจอไอ้ตัว Synergy Foam ตรงเนี้ยที่เขาจูนให้มันมีความนุ่มหน่อย เข้ามาช่วยรองรับแรงกระแทกเรา เข้ามาช่วยทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เวลาเราเดินไปเนี่ย เราเจอ part ที่มันนุ่มๆนะ แล้วพอจังหวะที่เรากำลังจะก้าวใช่ปะไอตัว carbon blade ตรงกลางเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยเสริมแรงแล้วก็ช่วยดันเท้าของเราทำให้เราใช้แรงน้อยลงมากๆ เวลาที่เราเดิน แล้วก็จังหวะที่เรากำลังจะก้าวออกไปเราจะเจอบริเวณหน้าเท้าที่ตัวโฟมเขาเนี่ยมันจะมีความ firm ความแน่นขึ้นมาหน่อยทำให้เรารู้สึกมั่นใจทั้ง 3 ตัวนี้มันเหมือนเป็น feel แบบ trio ที่ทำงานได้เข้าขากันมากๆอ่ะทำให้ตัวรองเท้าคู่นี้นะผมคิดว่าเวลาเดินอ่ะมันทำให้เราใช้แรงน้อยลงจริงๆแล้วยิ่งคุณเดินเยอะคุณจะยิ่งรู้สึกถึงความโดดเด่นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ได้ชัดมากๆ แล้วตัวผมเองอ่ะมีโอกาสได้ใส่ไอ้เจ้ารองเท้าคู่นี้ประมาณ week หนึ่งเนาะมันก็จะมีวันที่เราใส่แล้วแบบเดินเยอะบ้างเดินน้อยบ้างนั่งเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยไอ้วันที่เดินเยอะๆอ่ะเราจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้รองเท้าคู่นี้มันสามารถอยู่กับเราได้ทั้งวันอ่ะยิ่งตอนเย็นๆที่ขาเราเริ่มลากและที่ขาเราเริ่มไม่มีแรงแล้วไอ้ตัวรองเท้าคู่นี้มันยังสามารถที่จะช่วยส่งเราได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ตัวโฟมของเขาอะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหมดแรงอะรองเท้าบางคู่ถ้าเกิดว่าใส่ไปนานๆเยอะๆหรือว่าใกล้ๆหมดวันเนี่ยมันจะมีอาการหมดแรงแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือหลังจากแต่ละวันที่เราใส่เจ้ารองเท้าคู่นี้ออกไปแล้วอะไม่ว่าจะเป็นวันที่เดินเยอะหรือเดินน้อยอะไรอย่างเงี้ยเวลากลับมามันไม่รู้สึกเมื่อยไม่รู้สึกล้าเลยต่อมาในเรื่องของความสบายเอาจริงๆอันนี้ผมคิดว่า part เนี้ยมันแอบพูดยากนิดนึงเพราะว่าความสบายของแต่ละคนอะมันอาจจะนิยามออกมาไม่เหมือนกันส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้า character ที่แบบแน่นๆ firm ๆอยู่แล้ว เวลามาใส่เจ้ารองเท้าคู่นี้ผมเลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ มันเป็นรองเท้า character แบบที่เราชอบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบรองเท้าที่มันแบบนุ่มยวบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย การใส่เจ้ารองเท้าคู่นี้มันก็อาจจะไม่ได้ happy มาก แต่ยังไงผมก็อยากให้คุณผู้ชมลองใส่ดูนะ ผมมองว่ามันเป็นส่วนผสมระหว่างความนุ่มกับความ firm ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันพอดีกันมากๆเลย คิดว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่เดินเยอะอยู่แล้ว หรือว่าชอบใส่รองเท้าที่มันมี character นุ่มนิดนึง firm หน่อยๆ เจ้ารองเท้าคู่นี้คุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าถามว่ามีส่วนไหนที่ไม่ชอบไหม ก็พอจะมีอยู่ก็คือในเรื่องของตัวน้ำหนักของเขานั่นเองครับ ต้องบอกว่าเจ้า NIID R4DICAL Pilgrim V1 ตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงแล้วกัน แต่ส่วนนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเทียบกับรองเท้ารุ่นไหนด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเทียบกับรองเท้าที่เป็น sport shoe ที่มันเรโทรมาเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันที่ตอนนี้มันฮิตๆกันเนี่ยไอ้พวกนั้นนะมันจะเบาแบบเบามากเลยใช่ป่ะ แต่ถ้าเราไปเทียบกับรองเท้าไลฟ์สไตล์ทั่วๆไปที่เราใส่อยู่แล้วที่เป็นแบบพื้นยางหรือว่ารองเท้าหนังอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันหรืออาจจะเบากว่าบางคู่ด้วยซ้ำ ถ้าจะให้คะแนนในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยผมมองว่ามันก็คงแบบอยู่ในเลเวลกลางๆ ไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็เป็น part ที่เรารู้สึกว่าถ้ามันมี Pilgrim V2 V3 ที่มันกำลังจะออกมาหลังจากเนี้ยเราก็อยากให้เขาปรับตรงเนี้ยให้มันเบาขึ้นให้มันดีขึ้น ต่อมาในส่วนของเรื่องไซส์คู่นี้ผมใส่เป็นตรงไซส์ได้เลยนะ ก็คือ 11 US 45 EU เท่ากับแบรนด์อื่นๆที่ผมใส่เลย แต่ว่าขนาดด้านในเนี่ยมันก็จะเหลือแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะแบบข้างๆนิดข้างหน้าหน่อยอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบรองเท้าที่ให้ feel แบบกระชับกระชับพอดีพอดีอะผมมองว่าใส่ตรงไซส์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบให้แบบด้านในมันเหลือพื้นที่หน่อย สามารถขยับขยับได้ ก็อาจจะบวกขึ้นสักครึ่งไซส์หรือว่า 1 ไซส์น่าจะกำลังดีกว่า แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมไปลองที่หน้าช็อปจะชัวร์ที่สุดนะครับ เพราะว่านอกจากเรื่องไซส์แล้วสีของเขาแต่ละสีที่ออกมาเนี่ยโอ้โหคือมันเลือกยากมาก เพราะว่ามันสวยทุกสีเลยครับ เขาจะออกมาทั้งหมด 3 สีนะ ก็คือสีเทา สีขาว แล้วก็สีดำ ซึ่งทั้ง 3 สีผมมองว่าแม้ว่ามันจะเป็นโมเดลเดียวกันนะ แต่ว่า character แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาอะมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน อย่างผมเนี่ยโอ้โห กว่าจะทำใจเลือกได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีเทา คือมันยากมากเลยอะสีเทามันก็ดูล้ำ สีขาวมันก็ดู clean เนื้อออกปะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมไปเลือกที่หน้าช็อปเนี่ย นอกจากคุณจะสามารถเลือกไซส์ที่พอดีกับตัวเองได้แล้ว ยังสามารถเลือกสีที่ตัวเองชอบที่สุดได้อีกด้วย อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากไปลองที่หน้าช็อปนะครับ ก็สามารถทักไปติดต่อสอบถามได้ที่ทางเพจ 425 degree หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทาง 425 degree ได้เลยเหมือนกัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,990 บาทครับสำหรับผมนะ ผมคิดว่าเป็นรองเท้าที่ราคาอยู่ในระดับกลางๆ แต่ถ้าเกิดว่าเอาราคานี้มาเทียบกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราได้ performance ต่างๆ ที่เขาใส่เข้ามาในตัวรองเท้าคู่นี้ ผมบอกได้เลยครับว่ามันคุ้มมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหารองเท้าสักคู่หนึ่งที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆ หน้าตาดูดี ดีไซน์สวย แล้วก็เทคโนโลยีแน่น ๆ ในราคาที่พอจะเอื้อมถึงเนี่ย ผมคิดว่าเจ้าคู่นี้เป็นหนึ่งใน choice ที่ดีมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆ อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อเจ้ารองเท้าคู่นี้ไปนะ ผมคิดว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทาง 425degree ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้ารองเท้าคู่นี้หรือว่ามีคำถามอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย